สวัสดีครับเจ้าของงัวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อน้อยนะครับเนาะ
ครับ
คุณพ่อน้อยอยู่ วัด
ลุงตะวันน้ำ
ลุงตะวันอำเภอน้ำคุณจังหวัดอุบลนะครับเนาะ มีงัวจักโตครับเนี่ย
มีงัวอยู่เก้าตัว
โอ้งัวเก่าโต เลี้ยงงัว หน้าแล้งบ่จ่อยนะครับเนาะเดี๋ยวลุงใหญ่พาเบิ่งให้กินจังไดแหน่ครับคือบ่จ่อยนี่
ว่ายังมื้อเช้าก็มีหญ้า
อ๋อ
มีหญ้ากินหญ้าแล้วก็เฟืองต่อ
กินหญ้ากินเฟืองต่อ
หญ้ากับเฟืองสลับกันละล่ะยามมื้อแลงก็มีอาหารเสริม
อาหารเสริม
ต้นกล้วย
อาหารเสริมพวกต้นกล้วยพวกนั้นเนาะ
ต้นกล้วยสับต้นกล้วยใส่ผสมกับห้ามกากน้ำตาล
อ๋อ
กินเป็นอาหารเสริม
เดี๋ยวลุง เนี่ยครับ งัวเราแต่ละตัวเนี่ยบ่จ่อยนะครับเนี่ย ช่วงเช้าเราสิอัด หญ้าเล็กๆน้อยๆเนาะ เบิดหญ้าก็สิเราให้ต่อด้วยเฟือง เฟืองยามมื้อแลงมาแล้วเรายังมีต้นกล้วยสับอีกครับ ต้นกล้วยสับบางเทื่อก็สิเป็นต้น ไอ้ใบถั่วดินนะครับเด้อ ใบถั่วดินหลังจากเพิ่นเอาเม็ดเอาหมากมันแล้วเพิ่นก็ยังได้ใบมาให้งัวกินเนาะครับเนาะ ให้งัวกินเนี่ย งัวเรา อยู่กินอยู่จั่งซี้แหละครับ บางเทื่อ ก็ถือว่าเนื้อหนังใช้ได้อยู่นะครับอยู่กินอยู่จั่งซี้แบบ ก็บ่ได้ทุ่มอาหารข้นหยังมากมายเนาะ อาหารข้นก็บ่ค่อยได้กินดอก แต่สิมีพวก ต้นกล้วยอาหารว่างคือเลาว่าล่ะคือสิมีใบถั่วดินแหน่หลากหลายเนาะ หลากหลายแนวกินให้งัวเราได้กินเนี่ยออกมาเนื้อหนังประมาณนี้เลยครับเนี่ย การที่ว่าเราเลี้ยงงัวนั่นบ่แม่นว่าเราสิให้กินแต่หญ้าแต่หญ้าอย่างเดียวเพิ่นก็อยากกินหลายๆหลากหลายคือหมู่เราคือคนเราน่ะเนาะ บาง ก็เปลี่ยนหลากหลายอาหารเพิ่นนะครับ เนี่ยงัวเราให้เลี้ยงประมาณนั้นล่ะเนื้อหนังผ่านเลยครับเราเลี้ยงแบบที่ว่านะ
ที่นอนก็ให้แห้ง
ที่หลับที่นอนเพิ่นก็ให้แห้งดูแลให้ดีนะครับเนาะ
ก็ ที่นอนเปียกว่า อยากให้อ้วนนี่
อ๋อ อ๋อ
อย่าให้อ้วนหลับบ่นอนนะคันคอกเปียกมันสิบ่นอน
ให้เพิ่ นได้นอนได้เต็มอิ่มเนาะ
นอนเต็มอิ่ม
นอนเต็มอิ่มเราก็ไล่พวกยุงพวกนั้นให้เพิ่น เนี่ย ผ่าน
ยุงก็พยายามอย่าให้มันกัดหลายนะ
ครับ
อดนอนกับ ยุงหลายนี่บ่อ้วนจั่งใดก็บ่อ้วน
เพราะ
ยุงกินเลือด
ยุงคันกัดเพิ่นหลายมันก็งัวเราก็บ่อ้วนเนาะ ยุงกัดงัวหลายงัวเราก็บ่อ้วนแบบว่าไอ้ พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ เนี่ย บรรยากาศในคอกงัวเราครับงัวเก้าโตมีแต่โตเนื้อหนังผ่านๆเลยครับเนี่ย เรา เลี้ยงแบบกึ่งยืนโล่งเด้อครับเด้อกึ่งยืนโล่งแบบว่า สิอยู่ในคอกหลายกว่าออกไปล่ามนะครับเนาะพอออกไปล่ามมันก็บ่มีหญ้านะครับเนาะ บ่มีหญ้าแบบเราอยู่จั่งซี้แล้วก็ ตัดหญ้าในฮั้วในสวนเล็กๆน้อยๆมาให้กินเฟืองแหน่ต้นกล้วยแหน่ ก็อยู่ได้ครับนี่งัวก็อ้วนปกติทุกอย่างนะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ